เอาละครับทุกคนสรุปแล้วคืนนี้ผมนอนไม่หลับนะครับเพราะว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของผมเนี่ยคือ box set ของ saintseiya นะครับซึ่งตรงเนี้ยผมได้มาเมื่อเย็นนะครับแล้วก็คืนนี้นะครับผมได้ทำการไลฟ์ไม่ใช่เลื่อน feed ดูนะครับในหน้าของกลุ่มนะครับของกลุ่มโอเดนย่าซึ่ง สิ่งที่ผมเห็นก็คือทุกคนได้ SSR เซนต์เซย่ากันเยอะมากเลยนะครับเป็น SSR 003 004 ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เลยว่าเอ๊ะ ในนี้มี3ชุด มีชุด A ชุด B ผมจะได้อะไรบ้างหรือเปล่างั้นเอาเป็นว่าตอนนี้ตี 2กว่ามาลุ้นพร้อมกันเลยครับว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับไปลุย แกะเลยครับ
ของฉัน สะท้อนความฝันวัยเด็กที่สดใส
เจ้าหน้าที่เซเว่นถามว่า จะเช็คของก่อนไหม ผมบอกไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไว้มารอเช็คกับทุกคนนะครับ แล้วก็มาแล้วครับตรงนี้ ว้าว3กล่องนะครับ อันนี้เป็นเซต B อ้าวอันนี้เป็นเซต B นะครับ แล้วก็ชุดนี้เป็นเซต A โอเคงั้นเดี๋ยวเรามารีวิวกัน เริ่มที่เซต A ก่อนละกันนะครับไปลุย มาครับมาดูกันชัดๆเลยนะครับกับ Box Set saintseiya เซต A นะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ SSR จะมาไหม หรือ SP จะมาหรือเปล่านะครับ มาเริ่มกันด้วยเซต A นะครับ แกะแล้วก็ ด้านในก็จะมีขนม แสนอร่อยนะครับอันนี้เป็น รสชิลลี่นะครับ โอ้ โหทุกคน เต็มที่เลยครับ เต็มที่เลยมีใบใหญ่ด้วยนะครับ ผมมีโปสเตอร์นะครับแล้วก็มีอัลบั้มนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นอัลบั้มนะครับ ว้าวสวยงาม เดี๋ยววางแบบนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่คืออัลบั้ม อันนี้คือโปสเตอร์ให้ดูโปสเตอร์ก่อนนะครับ อ๋อเป็นแอสการ์ดนะครับ นี่ เหมือนในการ์ดเลยนะครับเป็นแอสการ์ดนะครับใบนี้สวยนะครับ ใบนี้สวย โอเค ไปดูสิ่งที่เรารอคอยกันดีกว่านะครับ อ้าวอันนี้คืออะไร จะเป็นสมุดสะสมนะครับ saintseiya และนี่คืออะไรเนี่ย น่าจะใส่ big card หรือเปล่า นะครับอ่ะมีใบเล็กใบใหญ่ มาเอาถึงก่อนละกันนะครับ มาลุ้นกันกับซองใบใหญ่ก่อนละกันนะครับแล้วค่อยไปลุ้นกับใบเล็กนะครับ เล่นเอานอนไม่หลับกันเลยทีเดียวนะครับ มาในที่สุดเราก็ต้องมา ลุ้นกันนะครับกับโอ้ ด้านหลังด้านหน้าเนี่ย หุ้ยด้านหน้าเหรอ หนึ่ง อ้าวมือแบบนี้มาใช่เลยครับพระเอกของเราหรือเปล่าไม่ใช่เป็น อิคินะครับ1 2และ3ครับนี่ ว้าว สวยแต่ว่าแอบมีตรงนี้นะครับโอ้โหน่าเสียดายครับ น่าเสียดายครับ ฟินิกซ์อิคินะครับแต่ว่ามีตรงนี้นะครับ นิดนึง อ่ะไม่เป็นไรครับ อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกใบอะไรนะเป็นพิงโกนะครับทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไรครับ มาลุ้นกันต่อกับซองนี้ครับ ขอให้เป็น SSR นะครับ
3,
SSR
2, 1.
ขอให้เป็น SSR นะครับมาลุ้นเลย เขาว่า ถ้าใบแรกเป็น SR มีโอกาสได้ลุ้น SSR นะครับถ้าเป็น SR ถ้าเป็น SR เอาแล้วมีโอกาสได้ลุ้น ถ้าเป็น SR number 12 นะครับทุกคน เอาแล้ว SR ครับ มีโอกาสได้ลุ้นแล้ว ว้าว สวยครับ สวยครับใบแรกก็สวยเลย ริโอนะครับ ไปลุ้นกันเลยกับใบต่อไป SR นะครับใบแรก ใบที่2ครับ ว้าวสวยครับ เอ๊ะมันมี SR มีอะไรอีกหรือว่าเป็นแบบเดียวกันหมด อ่ะไม่เป็นไรครับลุ้นใบที่3ครับ1 2และ3ครับSSR 03ว้าว ทุกคน run number 028/100 โอดินเซย่านะครับ ว้าว ผมไม่คิดว่าตัวเองจะได้นะครับ เซย่า ว้าว ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ SSR ไป1ใบนะครับตอนที่ ลุ้นกับขนม ที่เป็นกล่องนะครับใน big card ใหญ่นะครับผมได้เป็น00นั่นเป็น002นะครับ run number 021โอ้โหใบนี้ ทุกคน โอดินนะครับเซย่าสวยมากว้าวทั้งนั้นทฤษฎีที่ว่า เปิดแล้วเจอ SR ก่อนที่เป็นปริซึมแบบนี้แล้วได้ SSR ตอนนี้ น่าจะเป็นจริงแล้วนะครับทุกคน ว้าว อันนี้คือเซต A นะครับใบต่อไปคืออะไร ว้าวเป็นเซย่านะครับ พิกาซัสเซย่า068ว้าวสวยงามครับ เดี๋ยวก่อนผมยังไม่ทันได้นำสลิปมาวางข้างๆเลยงั้นผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับซึ่งใบนี้จะบอกว่าสวยมากๆครับ ว้าว ใบนี้เป็นใบแรกเลยนะครับที่ผม เปิดได้กับมือนะครับ กับมือตัวเองเลยนะครับไม่ได้ ผ่านคนอื่นนะครับโหเป็นใบแรกเลย สวยงามครับ สีฟ้า ว้าว เดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ ใบต่อไปนะครับใบนี้นะครับ เป็นกาแล็กซี่นะครับสวยงามครับ ใบต่อไปครับ ว้าว สวยครับโอ้ใบนี้ก็สวย กาแล็กซี่ โอ้สวยงามทุกใบเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาต เก็บกลับก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดู นะครับไปพร้อมกันอีกรอบหนึ่ง เริ่มต้นมาก็สวยเลยนะครับสำหรับใบนี้นะครับ และใบนี้ครับ ว้าว 028 ครับทับ100 โอดินนะครับเซย่า เอาละครับ เหลือเซต B อีก 2 กล่องนะครับ เดี๋ยวพบกันใน EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ติดตามภาพนี้ นะครับ ใกล้ๆกันอีกรอบหนึ่ง ว้าว สำหรับวันนี้นะครับ ฝันเป็นจริงนะครับ SSR แตกคามือเลยนะครับกับเซนต์เซย่านะครับ
เติมเต็มความฝันของเด็ก
ติดตามชม EP ต่อไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
แม้เวลาจะผ่านไป การ์ดเหล่านี้ยังคงมีค่า เป็นส่วนหนึ่งในความฝัน เป็นความสุขที่ไม่เคยหายไป การ์ดที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง Dragon Ball One Piece ร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ การ์ดที่รักในมือของฉัน คือความฝันและความรักที่ไม่เลือนหาย ในทุกวันที่ได้มอง คือความสุขที่ไม่มีวันจางการ์ดที่รักในมือของฉัน